ครูรัญสวัสดีค่ะครูรัญอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ครับครูรัญตอนนี้อายุ 58 ครับ ถ้านับปีพศเกิดนะครับ เกิดพศ 2510
เกษียณปีไหนคะครูรัญ
ปีเกษียณจะเกษียณปี 2571 ครับ ครูรัญจะยืดไป1 ปี เพราะว่าครูรัญเกิด ปลายปี เกิดวันที่ 30 พฤศจิกายน 2510 ครับ
ค่ะก็จะได้เกษียณช้าไปอีกหนึ่งปี
1 ปีครับ
แล้วทำงานเนี่ยครูรัญมีปัญหาอะไรไหมคะความพร้อมในการทำงานค่ะ
การทำงานไม่เคยมีปัญหาเลยครับ ชอบสนุก ได้ดูแล ชาวบ้านดูแลประชาชนนะครับ มีความรู้สึกว่าเราได้ดูแลญาติพี่น้องมีความสุขครับ ร่างกายพร้อมนะครับ
ฝากอะไรถึงน้องๆตำรวจบ้างไหมคะรุ่นน้อง
ถ้าจะฝากถึงน้องๆนะครับ ไม่อยากให้น้องๆ ต้องกระตาขี้คลานนะครับกระตาขี้คลานก็คือ จะพูดว่าประเทศไทยไม่ใช่ของเราคนเดียว นั่นคือกาตาขี้คลานนะครับ อยากจะให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะครับ ทุกคนคือพี่น้องของเรานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะครูรัญสวัสดีค่ะ
ครับ